ไม่อาบน้ำแล้วเม ฮะ เหมือนฝนจะตกครับ อาบน้ำเร็วอาบน้ำเข้าบ้านพักผ่อน อืม อะไรไม่อาบใช่ไหมเนี่ยหรือจะให้อาบให้มา มาส่งมา ไหน ส่งมาครับเดี๋ยวจะอาบให้ ถอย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  อือโตเป็นสาวแล้วสูงขึ้นมากนะครับนี่ สาวเมย์ถอย เมย์ถอยมา ถอยอาบน้ำพักผ่อน เหมือนฝนจะตกครับ เมย์จ๋าเอ้ยเมย์โตเป็นสาวแล้วนี่สูงขึ้นมากเลยถอยมาถอยมาเมย์ เมย์จ๋าถอยมาหันหน้ามา มามามาเมย์ โอเค ไปเข้าบ้านมามา เข้าบ้านครับ